ครับนกเขาคู่รัก คงจะเป็นคู่รักนะครับ ไม่ใช่คู่รักนะเป็นนกเขาคู่รักนะครับ ก็เห็น หลายนาทีแล้วนะเอ๊ะไม่บินไปสักทีก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายให้พี่น้องได้ชม ความน่ารักนะครับเขาก็มาประจำเนี่ยแต่วันนี้มาพิเศษหน่อยมาอาบแดดนะครับ ก็ไม่ค่อยเปรียวเท่าไหร่นะเพราะว่า ก็คือไม่ได้ค่อยไล่เขานะเขาก็มาร้องฟังเสียงเพราะๆเพลินๆเช้าเย็นนะครับ ไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้ มนุษย์ เราก็ไม่ได้ไล่เขาไปนะครับ เขาก็เหมือนจะคุ้นนะครับบางทีกวาดบ้านอยู่เนี่ยก็บินมา จะเกาะไม้กวาดก็มีนะครับ มีเด็กๆวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเอาหนังกระติกมายิง ไอ้เราก็ห้ามนะอย่าไปยิงก็ปล่อยเขานะครับเขาก็เลย เหมือนจะ ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ จะเป็นนกเขาที่ สวยงามคู่หนึ่งนะครับนกเขาคู่รักนกเขาคู่รักก็ว่าได้นะ เป็นภาพที่สวยงามนะครับนี่ครับผ่อนคลายหน่อยผ่อนคลายหน่อย กระปอมก็มีนะครับ เช้า เช้าก็มีกระปอมมาตากแดดนะครับแต่ว่าถ่ายไม่ทันแต่ว่า นกเขาคู่นี้มาทีหลังนะครับก็เลย เอ๊ะ มา นั่งอยู่นานผิดปกติก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายนะครับ เป็นภาพ งามๆนะครับ ซึ่งก็ยากมากนะครับกว่าจะถ่ายได้นะเพราะว่ามันจะเปรียวนะครับ แต่ที่ไม่เปรียวก็คือเราไม่ได้ทำร้ายเขานะครับเขาก็มาเรื่อยนะครับ มีเศษข้าวมีอะไรแล้วก็ หวานไว้ให้เขานะครับข้าวสุกข้าว อะไรที่เป็นเศษอาหารเขาก็มากินนะครับ ไม่ได้มารบกวนไม่ได้มา ทำเลอะเทอะให้บ้านสกปรกนะเขาก็มาแบบธรรมชาติของเขานั่นแหละนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบบ้านนะครับนี่ต้นไม้นะครับที่เขาก็มาเกาะนะครับมาเกาะประจำ ต้นฝรั่งนะครับ นี่ก็ชายคาบ้านผม ก็เลยไม่ได้ทำร้ายเขามันก็เหมือนคุ้นกันนะครับคุ้นกันนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ กับนกเขานะครับ เข้าใกล้ๆหน่อยได้ไหมนะครับ น้องจะบินหรือเปล่านะครับ อยากให้แฟนๆเห็นความน่ารักของนกเขานะครับ คู่รักคู่รักไม่ใช่คู่รักนะ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ไกลมาก นี่ถือว่าไม่เปรียวเท่าไหร่นะไม่เปรียวเท่าไหร่นะ ถ้าเปรียวก็จะบินไปแล้วนะครับ นะครับเป็นภาพความสวยงามนะครับไปแล้วนะครับ นกเขา บินมาอีกตัวหนึ่งแล้วสมทบมาสมทบ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งแล้ว เป็นสี่ตัวนะครับคราวเนี้ย ดูความน่ารักนะครับความน่ารักของ เจ้านกเขานะครับ ไปแล้วตัวหนึ่งนี่นะครับธรรมชาตินะคนก็อยู่กับธรรมชาติธรรมชาติก็อยู่กับคนนะครับ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ